ว่าทำไมปลากัดบังเอียดถึงสวยงามแบบนี้ เพราะว่าบังเอียดเลี้ยงมันดีมาก ไหม เอฟ ซี คือนี่คือปลากัดป่าธรรมชาติของแท้นะ เอฟ ซี เห็นไหม สวยงามสีดำไม่ตกเลยนะและมันไม่ใช่เป็นลูกผสมไม่ใช่เป็นลูกสาดอะไรสิ่งนะเป็นปลาช้อนปลาป่าธรรมชาตินี่แหละ ที่มันเป็นดำแบบนี้เพราะบังเอียดมีวิธีห้าสูตรวันนี้บังเอียดจะมาบอกให้น้องๆบังเอียดจะไม่ปิดบังเปิดเผยอะไรทั้งนั้น
Sorry ass D J.
โย่สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด ติ้ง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  สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆก็ขอกันเข้ามาเยอะจัดนะครับว่าให้บังเอียดสอนหน่อยแนะนำหน่อยบอกหน่อยว่าทำยังไงให้ปลากัดเก่งให้ปลากัดสวยให้ปลากัดงามให้ปลากัดดำปืดที่จริงบังเอียดก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะคลิปหนึ่งว่าเลี้ยงปลากัดยังไงฟอร์มปลากัดยังไงจากตัวปลากัดป่าที่ว่าขาวๆใสๆทำให้มันสีดำแต่คลิปนี้บังเอียดจะมาบอกเคล็ดลับ ห้าวิธี ที่จะทำให้ปลากัดของคุณนั้นสวยเก่งทนและเงางามดำปืด เพราะบังเอียดหล่อมากบังเอียดเลยมาทำคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ฉะนั้นก่อนอื่นที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกดกระตุงกดกระติง และตามมารับชมคลิปนี้ได้เลย เอฟ ซี เหอ คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่สมควรได้คำแนะนำผู้ที่มีอายุ ก็ต้องการแนะนำสวย เอฟ ซี ไม่รู้เกี่ยวอะไรกันฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วกดไลค์เลยมาดูเลย เอฟ ซี มา ก่อนอื่นเดี๋ยวมึงจะให้เลยประกาศของเงียก่อนตัวนี้ก่อน โอ้ไม่เห็นปลา อะไรมึงเห็นทำอะไรหัวหัวอยู่ เอฟ ซี มึงเห็นได้ดูนี่เห็นไหม เห็นไหม เอฟ ซี เห็นไหม เห็นไหม เอฟ ซี ว่าทำไมปลากัดบังเอียดถึงสวยงามแบบนี้ เพราะว่าบังเอียดเลี้ยงมันดีมาก เห็นไหม เอฟ ซี คือนี่คือปลากัดป่าธรรมชาติของแท้นะ เอฟ ซี เห็นไหม สวยงามสีดำไม่ตกเลยนะและมันไม่ใช่เป็นลูกผสมไม่ใช่เป็นลูกสาดอะไรสิ่งนะ เป็นปลาช้อนปลาป่าธรรมชาตินี่แหละ ที่มันเป็นดำแบบนี้เพราะบังเอียดมีวิธีห้าสูตรวันนี้บังเอียดจะมาบอกให้น้องๆบังเอียดจะไม่ปิดบังเปิดเผยอะไรทั้งนั้นเพราะบังเอียดแล้วบังเอียดเลยจะมาบอกเพราะน้องๆขอนเข้ามาเยอะ วิธีแรก เอฟ ซี เมื่อเราได้ปลากัดป่าธรรมชาติมาจากแหล่งแล้ว ขั้นตอนแรกเลยให้เราเตรียมที่หรือว่าอุปกรณ์ในการใส่หรือว่าโหลหรือว่าขวด เราใช้น้ำที่สะอาด ที่ผ่านการกรองเช่นสมมติว่าเรามีน้ำคลอรีนเราต้องพักไว้สักหลายคืนนะถ้าน้ำคลอรีนนะแต่ถ้าน้ำบ่อน้ำฝนหรือว่าน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่จริงเราต้องพักก่อนสักคืนมันเพื่อความปลอดภัยของปลานะครับทุกคนเพราะว่าปลาของเราอ่ะมันมาจากธรรมชาติกว่าที่มันจะมาปรับน้ำธรรมดาที่ว่าเรามีอยู่เนี้ยมันยากบางตัวมันก็ตกใจมันก็สีตกอะไรแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราปรับน้ำให้มันได้อุณหภูมิที่ถูกต้องตามที่มันต้องการเวลาเราใส่มันไปมันก็รู้สึกสบายตัว พอมันรู้สึกสบายตัวอย่างแรกเลยมันก็ต้อง ก่อโหวตใช่ไหม เอฟ ซี พอมันได้รับน้ำใหม่ อ่าฉะนั้นสถานที่ที่เราจัดให้มันเราต้องมีธรรมชาติให้มันด้วยเช่น มีต้นเฟิร์นเฟิร์นก้านดำก็ได้ครับผมหรือพืชน้ำสาหร่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ใส่ให้มันรู้สึกดีว่ามันสบายตัวเหมือนอยู่ตามธรรมชาติเพราะว่าปลากัดป่าถ้ามันอยู่ตามธรรมชาติมันสบายตัวบอกเลยว่ามันจะดำปื้ดถ้ามันก่อโหวตนะปลากัดถ้ามันก่อโหวตก่อฟองมันจะอยู่ใต้โหวตใต้ฟองและมันจะมีสีสวยงามอ่าทำไมมันมีสีสวยงามเพราะมันเหยียดหล่อมากไม่เกี่ยว ที่มันมีสีสวยงามเพราะว่ามันได้ครอบครองอาณาจักรที่มันก่อไว้อ่าทีนี้มันก็ทำตัวได้ตามธรรมชาติมีสีสันสวยงามเพราะมันจะสีไม่ตก แต่ว่าที่มันสีตกเพราะมันตกใจมันเปลี่ยนสถานที่หรือว่ามันจะหาที่ใหม่มันตกใจนั่นคือมันสีตกฉะนั้นหน้าเคล็ดลับของเหตุก็คือ วิธีที่หนึ่ง สถานที่ที่ใส่มัน ต้องน้ำสะอาดและน้ำเข้ากับอุณหภูมิที่ปลาเราต้องการอ่านั่นคือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองถ้าเราอยากให้ปลาเราสีสวยสดงดงาม สีน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ปลาเราสวยอ่าถ้าน้ำของเราใสบางตัวมันก็จะสีไม่ดำนะอ่านี่แหละหลักการหลักฐานเอ้ยหลักการสำคัญนะ ถ้าอยากให้ปลาดำเราต้องทำน้ำของเราให้มีสีที่สี สีอ่าแบบสีน้ำหมักเบลกวางอะไร เอฟ ซี ที่ว่าเราเขาใช้กันทั่วไป มันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคือแบบ สีส้มๆนะ เอฟ ซี มันจะทำให้ปลารู้สึกว่าอ่าเราอยู่ในที่มืดอ่าพออยู่ที่นี่มืดมันก็จะเป็นสีดำอ่าเห็นไหม ส่วนมากคนที่เลี้ยงปลากัดเขาจะใส่น้ำใบหูกวางหรือว่าใส่น้ำหมักใบ ใบกล้วยนะใบกล้วยใบกล้วยแล้วแต่ใบอะไรก็ได้นะครับทุกคนที่ว่าปลากัดมันอยู่แล้วมันไม่ตายนะมันคือใส่ได้หมด และตอนนี้เขาก็ทำการตัดหญ้ามันอาจจะเกิดเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เอฟ ซี เพราะมันเงียบหล่อมาก วิธีที่สาม ถ้าปลาของเราไม่ดำอ่า คือที่ใส่มันไม่ดำ หนึ่งน้ำแล้วมีส่วน สอง ที่อยู่ของมันไม่ดีอ่านั่นสองอย่างที่มันเงียบ บอกมานี่คือไม่ดีแล้วพอมันไม่ดีมันไม่ดำได้สิ วิธีที่สามก็คือมันเครียด พอมันเครียดเราทำไง เอฟ ซี เราต้องหาเมียให้มัน หาแฟนให้มันใส่ลงไป เพื่อให้มันคลายเครียด โดยการได้อยู่กับคนได้อยู่กับแฟนได้อยู่กับเพศตรงข้ามมันจะได้คลายเครียดพอมันคลายเครียดมันก็จะขึ้นสีดำสวยสดใสงดงามอ่าเพราะว่ามีปลากัดพอมันอยู่กับต่างเพศมันก็จะได้เปล่งประกายความสวยงามของมันเพื่อโชว์อวดเพศตรงข้ามอ่าทีนี้มันก็ได้ทำการเกิดผสมพันธุ์เกิดลูกออกมาเห็นไหม เอฟ ซี อืมวิธีที่สามเลยนะวิธีที่สี่ทำไงถ้าทำแบบนั้นแล้วมันไม่ดำใช่ไหม วิธีที่สี่ มังเอียดเคยทำนะตอนเด็กๆมังเอียดเชื่อว่าหลายคนก็เคยทำอ่าเอาปลากัดใส่ขวดเอ แล้วก็ปิดฝาไว้แบบอย่าให้มันกระโดดนะถ้าเราเลี้ยงปลากัดป่าไม่ปิดฝาส่วนมากมันจะกระโดดได้สิ แล้วก็เอาไปขุดหลุมนะให้ให้ ให้ปลายขวด ขึ้นโผล่ขึ้นมาบนดินนะแล้วก็ฝังมันลงไปเฉพาะขวดนะ ฝังมันลงไปเฉพาะขวดแบบนี้นะอ่าทำไมอ่ะฝังแบบนั้นให้ก้าล่างมันมืดมิดให้มันรู้สึกว่ามันอยู่ในที่มืดทีนี้ปลากัดตามธรรมชาติมันจะปรับสี ปรับสีให้เข้าสถานที่กับมันอยู่อ่าเห็นเลยไหมสิฉะนั้นมันต้องกลายเป็นสีดำตามธรรมชาติที่มันอยู่อ่าเห็นเลยไหมสิเงียบเรามากเงียบเลยรู้ไงเงียบเชื่อว่าหลายคนเคยทำสูตรนี้แน่นอนอ่า ถ้าสูตรนี้ไม่ได้ผลเอาวิธีที่ห้าของเงียบไปอ่าวิธีที่ห้าของเงียบก็คือ เอามันไปลงในสถานที่กว้างๆแล้วก็ ให้มันได้กินดีอยู่ดี และใส่พืชพันธุ์น้ำให้มัน เหมือนกับมันได้กลับไปอยู่สู่คืนธรรมชาติ แล้วอีก สามถึงเจ็ด วันเราค่อยจับมันขึ้นมาใหม่เอามาฟอร์มใหม่ ทีนี้เราก็จะได้รู้เลยว่าปลากัดของเราจะมีสีสวยสันที่งดงามแน่นอนเพราะบางตัวมันตกใจมันจะไม่มันจะไม่ก่อวอดมันจะไม่ก่อฟองมันจะไม่ออกสี เพราะมันตกใจ ฉะนั้นห้าวิธีที่มังเงียดบอกไปนี้ลองออกไปทำตามกันดูทุกคนบอกเลยว่ามังเงียดไม่หวงวิชาแน่นอนเพราะมังเงียดรอมังเงียดเราก็เลยแบ่งปัน ฮ่าแรงไปแรงมาบางทีมันก็เหนื่อยเหมือนกัน เอฟ ซี ฉะนั้นใครชอบคลิปแบบนี้มังเงียดก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดตุ้งกระดิ่งมังเงียดด้วยคลิปนี้มังเงียดก็เจ็บคอมากแล้วมังเงียดก็เหนื่อยด้วยมังเงียดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮ่า เอฟ ซี คลิปจบตั้งนานเรงแล้วถ้ารีอยู่ละ เอฟ ซี เฮอ กดตรงนี้นะ เอฟ ซี คลิปหนึ่งไว้เลยหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้กินอะไรคลิปนี้ก็ได้หรือไม่เลยคลิปนี้ทีก็เลยคลิปนี้กันหรือไม่หันก็เลยคลิปนี้ เอฟ ซี เฮอเพราะบางเอียดมีหลายคลิปให้น้องๆเลยสวย